ดีครับเพื่อนๆครับชาวสวนไผ่ และสวนผสมผสาน ครับ อัปเดต สวนไผ่ครับตรงนี้เป็นไร่นาสวนผสมแล้วครับ มีไผ่บงหวาน กอนี้เป็นเบอร์เก้า เบอร์เก้าปลูกจากกิ่งตอนครับกิ่งตอนที่มี ที่มีหน่อครับ เป็นกิ่งตอนที่แข็งแรงเนาะ ครับ ก่อนนี้ ปลูกประมาณ น่าจะเดือนเมษายนปีที่แล้วนะครับ ยังไม่ ยังไม่ได้ปีนะ ครับก่อนนี้ไม่ได้ปี ครับมีหน่อสองหน่อ ปลูกเมษาก็น่าจะประมาณสัก เก้าเดือนครับณเวลานี้มกรา เอ่อ เนี่ยครับ มีหน่อขึ้นมาสองหน่อ อันนี้ เอ่อตัวนี้ปลูกจากเง่าอันนี้ครบปีแล้วครับ ก่อนนี้ ก่อนนี้ปลูกก่อนเลยครับปลูกประมาณน่าจะหนึ่งมกราตัวนี้ครับจำได้ปลูก จากเง่า ปลูกจากเง่าที่ไม่มีหน่อนะครับ ก่อนนี้ ก็ ติดแล้งครับติดแล้งติดฝนน้ำท่วมมั่ง ครับ ต้น ต้นไม่ค่อยโตคือคือเห็นสภาพนี้คือไม่โตนะครับเนี่ยเพิ่งที่เพิ่งออกหน่อมาเนี่ยคือมาอัดน้ำอัดปุ๋ยในช่วงหลัง อัดน้ำอัดปุ๋ยในช่วงหลังช่วงหลังๆนี่นะครับช่วงหลังที่หมดฝนเมื่อกี้ครับ ตอนนี้ก็หนาว ครับหน้าหนาวก็ เห็นเขาปลูกฟักทองกันก็เลยเอามั่งครับอันนี้เป็นฟักทอง ฟักทองพันธุ์ที่ซื้อมานะเป็นที่เป็นซอง ที่เป็นซองซองละยี่สิบบาทครับฟักทอง ฟักทองหน้าหนาวโตดีครับ ปลูกไปกับสายน้ำหยดของสวนไผ่นะครับ ในช่วงเวลาที่ไผ่ยังไม่โตก็ เนี่ยครับ ฟักทองก็ได้แสงแดดนะครับโต ครับในระหว่างรอ รอหน่อไม้ก็กินฟักทองไปก่อนครับ ฟักทองติดลูกครับติดลูกผสมดอกเรียบร้อย อันนี้จะเป็นฟักทอง พันธุ์ ลายข้าวตอก ฟักทองพันธุ์ที่เขาฮิตๆกันตอนนี้ก็น่าจะเป็นเงือกสองใจผมก็มีนะครับ ปลูกติดแล้วครับปลูกประมาณ สิบกว่าต้นครับ ตายไปสอง เงือกสองใจครับเดี๋ยวถ้าติดลูกจะอัปเดตให้ รับชมนะครับ นี้พามาชมสวน ไผ่ ในสไตล์ผสมผสาน ครับ คือบังคับผสมผสานไปในตัวเพราะว่า ปลูกไผ่ก็ รอนานครับเป็นปี นี่ จะทำค้างนี่ครับ จะทำค้างให้ฟักทองเอา ต้นไผ่มาฝังไว้ อย่างนี้ก็ เป็นฟักทอง นี่ครับตัวนี้ เป็น พันธุ์ทองอำไพ ติดดอก ครับอายุได้ เดือนครับเดือนกว่าๆจะเข้าสองเดือนครับ ติดลูกเรียบร้อยครับ ผสมเกสร เรียบร้อยครับ มันไม่มี ไม่มีผึ้งไม่มี อ่าแมลงเหมือนสมัยก่อนๆเนาะ ครับอันนี้ก็จะเป็นเบอร์ เบอร์รวมๆครับเป็นเบอร์สวน เป็นฝั่งของเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สามเบอร์เก้าครับฝั่งนี้อันนี้ปลูกก่อนอันนี้ปีกว่าแล้วครับ ปีกว่า ก็ สภาพเพิ่งมาได้ใส่ปุ๋ยหนักๆก็ช่วงหลังนี่แหละครับ นะครับ แต่ก่อนปลูกก็ปลูก ทิ้งๆหญ้าก็ไม่ได้ตัดครับ คราวหลังมีเวลาก็ได้ตัดครับตัดหญ้า นี้เลยมาอัปเดตให้รับชม